ถ้าต้นมันล้มแล้วผลผลิตจะเป็นแบบไหนนี่ครับตัวลบ นี่ล้มบักคักเลย สาเหตุที่ต้นมันล้มคือหลักๆเลย ปลูกตื้นแล้วเจอพายุทำให้มันล้มนะครับแต่สำหรับแปลงของผมเนี่ยปลูกลึกสิบเซนติเมตรถึงมันไม่ได้ตื้นกระตุ้ยมานี้กระตุ้ยมานี้ นี่สาเหตุหลักๆของผม ช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ติดเซิง <laughs> ผู้บ่าวว่าเป็นสิบไปลบออกไป เดี๋ยวผมจะมาขุดให้เบิ้ง เป็นแบบนี้ครับ ถ้าล้มแล้วควรจะเฮ็ดแบบไหน ควรที่จะจับตั้งขึ้นทันทีหรือว่าก่อนที่เขาจะชูข้อขึ้นแบบนี้ครับ เมื่อใดที่เขาชูข้อขึ้นแบบนี้ นั่นก็หมายถึงว่าเขาแท่งหลากไม้มายึดเกาะหนาดินแล้ว ถ้าเกิดว่าเฮาจับตั้งขึ้นปุ๊บ นี่เห็นปะเห็นหลากฟังทางนี้ปะครับ ถึงหัวเลย มันก็จะขาด ฟังทางนี้ตอนล้มมันขาดไปแล้ว พอเขาจับตั้งขึ้นตอนที่เขาชูข้อขึ้นแล้วมันบ่ ฟังทางนี้ก็จะหักหรือว่าขาดอีกผลผลิต ก็จะน้อยลงไปอีก ก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้ามันล้มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ละ อ่ะมาเบื้องต้นที่บ่ล้มในแปลงเดียวกัน ตะกล้องมานี่ตะกล้องมาใกล้ๆนี่มันอายุสามเดือนนะครับ ความหัวก็จะอ้อมเลย มีลายสั้นนะครับพวงเพชรกดในเบื้องซ้ำนี่ก่อน โอเคครับ อันนี้คือต้นบ่ล้มเพราะฉะนั้น ขั้นตอนแรกเลย คือควรที่จะปลูกด้วยความลึกสิบเซนติเมตรครับ เป็นความลึกที่เหมาะสมที่สุดนะครับ